โอ,อกาสนี้บรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายได้พากันนมัสการพระรัตนตรัยแล้วตอนนี้ไปเคยรวบรวมกำลังใจให้อยู่ในเืตของกุศลเื่้นดับแรกตั้งใจฟังเสียงขณะที่ได้ยินเสียงชัดรู้เรื่อง ทุกอย่างทุกถ้อยคําอย่างนีเทวาจิตเป็นสมาธิก็คำว่าสมาธิแต่วตั้งใจไว้เฉพาะเหตุใดเหตุหนึ่งนี่เราตั้งใจฟังเสียงเมื่อฟังแล้วจะคิดตามเป็นตัวปัญญาวันนี้ก็จะพูดต่อทส้นทางสายเข้าสู่พลิตภาณา์ เมื่อวานนี้ได้กล่าวแล้วตามพระพุพทธพจน์ที่องส์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าว,ว่าที่สินสิขาเป็นกําลังของพระโสดากับพระสกิทาคาอาทิจิตสิขาเป็นกําลังของพระอนาคามีทิ่ปัญญาสิขาเป็นกําลังของพระอรหัตตผล นี่ถ้าเราเข้าใจรวบรัดในการปฏิบัติกรรมฐานเราก็จะมีกําลังใจเข้าถึงมรรคถึงผลได้โดยง่ายแต่ทั้งนี้ก็ต้องเว้นไว้แต่ว่าเว้นจากปริโพละติริชานาคาถาจงจำไว้ว่าอารมณ์ใดที่ประกอบด้วยความรัก ประกอบไปวยความโลภประกอบไปวยความโรกรธประกอบไปวยความหลงอันนั้นพระพุทธเจ้ากล่าวว่าเป็นอารมณ์ของติริชานคำว่าติระชานก็หมายความว่าไปขวางเนิระชานนี่เขาแปลว่าไปขวางขวางก็ไม่ขวางจากทางดีมันไม่ตรงดีเพราะว่าอาการอย่างนั้นจากการเขาติระชาน ใจคิดเป็นใจของเดรัจฉานวาจา่าวเป็นจิตชฉานในคาถา,าเป็นวาจายของเดรัจฉานาการทำแปลการของเดรัจฉานใช้ไม่ได้พระพุทธเจ้าไม่มีความประสงค์ฉะนั้นอาการของเดรัจฉานทั้งหมดอันที่จะเกิดจากการปิดทางจิตคนดีทาง,งวาจายก็ดีทางใจกนดีจงอย่ามีในสำนักของเรา จงระมัดระวังกำลังใจเป็นสำคัญอย่าเอาอารมณ์ของเดรัจฉานเข้ามาใช้ในจิตแล้วก็จงอย่าไปเพ่งเล็งบุคคลอื่นว่าจงอย่าสนใจกับอารมณ์ของคนอื่นจงอย่าสนใจกับจริยาของบุคคลอื่นให้พยายามปรับปรุงใจตนเองเป็นสำคัญ และให้ทรงพทมบวิหารสีมีอธิบาทสีฟังแล้วก็ต้องจำจำแล้วก็ต้องไปพุทธปฏิบัติจงจำไว้ถ้าจำไม่ได้ก็จงรู้ตัวว่าเร็วเกินไปคนเร็วก็ไม่เร็วกว่าคนเกะเรียกว่าสัตว์ใาวบายภูมิ ตอนนี้ไปให้ทุกคนควบคุมตัวเองเป็นสำคัญอย่าเข้าไปยุ่งกับบุคคลอื่นทุกคนที่เข้ามาในสนักควรจะปฏิบัติอยู่ในความดีระคุมตัวเองเป็นสำคัญอย่าทำจิตเสียอย่าทำวาจาเสียอย่าทำใจเสียถ้าอยากจะเสียไปเสียที่อื่น อย่ามาเสียที่นี่เพราอะไรเพราะว่าเราสอนเพื่อความอยู่เป็นสุขเราปฏิบัตินกัเพื่อความอยู่เป็นสุขความเป็นสุขเกิดจากอะไรหนึ่งอธิศีนนสิกขามีศินเป็นปกติคนที่เขามีสินี่เขาไม่สร้างความยุ่งให้เกิดกับบุคคลอื่นเพราะว่าเขามองหาความเลวของตัวเป็นสำคัญ ถ้าจิตของเราดีแล้วก็มันไม่อยู่กายมันก็ไม่ดีก็ามากายก็ดีวาจายก็ดีถ้าจิตของเราเลววาจาก็เลวกายก็เลว,ลเลวนี่ทุกคนจงสมนึกตัวไว้อย่าให้มีอะไรเกิดขึ้นเป็นการติดระเบียบตามพระพุทธศาสนาและตามระเบียบในนัยน์แลเราควบคุมสินสิน่งทีเรามีเท่าไหร่ ทำให้มันครบธรรมะมีเท่าไรที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสอนปฏิบัติให้ครบอารมณ์สมถะมีสี่สิบปฏิบัติให้มันครบอารมณ์มีปัสสนาญาณมีเท่าไรปฏิบัติให้ครบถ้าพยายามคิดประพฤติปฏิบัติอยู่อย่างนี้มันก็ไม่มีเวลาที่จะไปยุ่งกับคนอืน่น ถ้าเราดีเสร็จแล้วก็ไม่สร้างความยุ่งยากความเดือดร้อนให้แก่บุคคลอื่น <c oughs> อันนี้ไอ้การที่ไม่สร้างความเดือดร้อนให้แก่บุคคลอื่น <c oughs> ก็ชื่อว่าไม่สร้างความเดือดร้อนให้แก่ตนเองคนอื่นเขามีอารมณ์เป็นสุขเราก็มีอารมณ์เป็นสุขถ้าเราทําคนอื่นให้มีอารมณ์ร,ร่ารรอนเราก็จะรับรอรารมณ์ร่ารรอนเช่นเดียวกัน พระพุทธเจ้าก,กล่าวว่าผูชาลพติภูชังวันโกปฏิวันทนังผู้บูชาย,ยมไดยการบูชาตอบผู้ไหวย,ยมไดยย่วยตอบถ้าเรามีพทมิหานสีที่อย่างเดียวมันจะมีเรื่องอะไรเกิดขึ้นความร,าร้อนร้อนมันก็ไม่เกิดขึ้นนี่ขอทุกท่านจงพยายามควบคุมกำลังใจไปพื่อปฏิบัติให้ถูกแบบ ข้อสถานนีเป็นพุทธเขตคือเป็นเขตของพระพุทธเจา้าพ <c oughs> ระพุทธเจ้าย่อมมาเลี้ยงคนชั่วพระพุทธเจ้าทรงยกย่องแต่คนดีน,นี่ใครหักปากใครหักเป็นจริยาของพระพุทธเจา้าใครดีก็ยกย่องสรรเสริญความดีเป็นส่วนของความดีใครผิดพระพุทธเจา้าลงโทษ อย่า,อาความดีเข้ามาบวกถือว่าทําความดีแล้วทําความชั่วไม่มีโทษอันนี้ไม่ได่ไม่นคนละเรื่องนี่เป็นการควบคุมกําลังใจของอะไรเข้าถึงพระโสดาปัติผลอารมณ์แห่งพระโสดาปัติผลนี่ความจริงมันเป็นหญ้าปากคอกแล้วพูดกันง่ายๆก็เป็นของเด็กเล่นสําหรับผู้ใหญ่เราบวดถึงเข้ามาแล้ว เวลานานพอสมควรทำไมไม่รักษาอารมณ์นี้ให้ได้มีพูดสำหรับคนชั่วสำหรับที่ท่านมีอารมณ์ดีก็มีมากที่รู้ว่า,ารมชั่วก็เพราะว่าปากชั่วจริยากเกิดทางกายชั่วมันมาจากใจชั่วให้รู้ตัวความชั่วของตัวไว้ นี่เราจะปราบความโชกของเราอะไรก็ทรงพรหม,มหารสี่ไว้เป็นสำคัญถ้ามีพรหม,มหานสี่แล้วหาชั่วไม่ได้สิ่งก็บริสุทธิ์นี่พระโสดาบันท่านบอกว่ามีความเคารพในพระพุทธเจ้ามีความเคารพในพระธรรมมีความเคารพในพระสงฆ์คำที่จะเคารพจริงๆแลือการที่จะเคารพจริงๆก็คือทรงสิลให้บริสุทธิ์ ไม่ทำกายทุจริตวจีทุจริตมันโทุจริตให้เกิดขึ้นทรงกายสุจริตทรงวจีสุจริตทรงมันโสุจริตให้เกิดขึ้นนี่เป็นจริยาของครูบาหรือของพระสำหรับพระเนนีมีศีลมากอยู่แล้วก็ไม่ควรจะเร็วถ้าเร็วแล้วก็มันก็ไปเรียบเทียบกับสติฉานสู้สติฉานไม่ได้ ตามที่พูดแล้วเมื่อคืนนี้ตอนนี้เมื่อคืนรอธิบายกัมนมาแล้วว่าอาการของพระโสดาบันก็มีการเคารพในพระพุทธรธรรมประสงค์และมีศีลห้าเป็นบริสุทธิ์ก็มีอธิศีลและศีลขาเป็นสําคัญเป็นปัจจัยของพระโสดากศิทาคานี่เมื่อพูดกันตอนนั้นแล้วก็ปรารลทปนบอกว่าประการปฏิบัติอย่างนี้ไม่ต้องสนใจเรื่องจริต จริตมันจะเป็นยังไงก็ช่างเราสนใจอยู่อย่างเดียวว่ามีความเคารพในพระพุทธเจ้าในพระธรรมประสงค์มีศีลบริสุทธิ์มีพระนิพพานเป็นอารมณ์แล้วก็มีมรณานุตติรรมาฐานเป็นอารมณ์นึกถึงความตายไว้บนปกติว่าตายแล้วเราจะไม่ยอมไปในที่ชั่ว นี่ถ้าเราจะตายให้มันดีถเวลานี้มันก็ต้องมีใจดีมีวาจาดีมีกายดีถ้าเขาบ่าเรามีกายชั่ววาจาชั่วใจชั่วตายแล้วมันก็ชั่วนี่พบสโสดาบันคงกำลังใจให้ทรงอยู่ในความดีเท่านั้น ยังไม่สามารถจะตัดความโลภได้ยังไม่สามารถจะตัดความรักได้ยังไม่สามารถจะตัดความโกรธได้ยังไม่สามารถจะตัดความหลงได้แต่สิ่งทั้งสี่รหาการนี้ยับยั้งอยู่ในขอบเขตของสิ่งมีวงแคบเข้ามาตอนนี้เมื่อคืนนี้เราพูดกันถึงอาการที่จะทรงประสูดาบันออนนี้ถ้าใครใคะมาถาม ถามหรือไม่ถามเราก็สร้างความเข้าใจของเราเองเขาถามว่าปะโสด,ดาบันนี่ยไม่ต้องตรงสมาธิหรือ,อยังไงทำไมจึงไม่ได้พูดถึงสมาธิกันบ้างเป็นนั้นว่าระโสด,ดาบันไม่ต้องหาสมาธิจิตหรือคนอื่นเขาถามหรือท่านจะถามก็ตามใจหรือเขาไม่ถามก็ได้ก็เตรียมแก้กระจตัวเองเขาไว ก็จงตอบเขาบอกว่าคนที่นึกถึงพระพุทธเจ้าคุณความดีของพระพุทธเจ้าเป็นปกติไม่ขาดในอารมณ์ของจิตอันนี้เป็นการเจริญพระกรมกรมฐานเป็นพุททานุสติกรรมฐานประรบคุณความดีงพระธารมปฏิบัติตามธรรมคำสั่งสอนที่องค์สมเดม็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นปกติไม่ลืมความดี ในพระธรรมที่พระพุทธเจ้าทรงสอนแล้วอันนี้เป็นธรรมานุสติกรรมฐานเรานึกถึงคุณความดีของพระอริยสงฆ์ที่ปฏิบัติตามพระพุทธเจ้าทรงสั่งสอนจนได้บรรลุมรรคผลเราก็แสวงหาความดีตามนั้นตามท่านปฏิบัติตามท่านาาน,นึกถึงท่านเขาว้ยอย่างนี้เป็นสังขารุสติกรรมฐาน เรานึกถึงศีลที่องค์สมเด็จพระพิฆเมารทรงมอบให้แนะนำสั่งสอนเราระมัดระวังศีลทุกข้อทุกสิขาบทให้ปรายกฏอยู่ว่าอยู่ครบถ้วนดีดีอย่างนี้เป็นศีลลานุสติกรรมฐานเรานึกถึงพระนิพพานเป็นอารมณ์คิดว่าการปฏิบัติอย่างนี้เรามีความมุ่งหมายอย่างเดียวคือพระนิพพาน อย่างนี้เป็นอุปสมานรูสติกรรมฐา,านเรามีความรู้สึกอยู่เสมอว่าเราจะต้องตายแน่จะตายเชา้าตายสายตายบ่ายตายเที่ยงตายด้วยาการปกติจะตายด้วยอุปปติเหตุก็ตามก็ชื่อว่าจะต้องตายเราไม่ประมาทาชีวิตก่อนที่เราจะตายจะกอบโพยความดีใส่กำลังใจไว้ให้มันครบ พระพุทธเจ้าทรงสอนแบบไหนปฏิบัติให้จบให้ครบทุกประการให้บริบูรณ์ทั้งหมดราะในฐานะที่เราเป็นสาวกขององค์สมเด็จพระบรมสุคตอย่างนี้เป็นมรณานุสติกรรมฐานเป็นอนุวาได้ขอะสมาธิจิตของระโสดาบันนับไปให้ดีว่ามีอะไรบ้างว่าหนึ่งพุทธานุสติ สองธรรมานุสติสามสังขานุสติสี่ศีลานุสติห้าอุปสม,มานุสติหกมรณานุสตินี่การจเจริญพระกรรมฐานรพร้อมๆกันเขาทำยังไงนี่การที่จะเป็นประสูดาบันมีกฎบังคับว่าถ้ารมจิตต่ำกว่าพระมาชานจะเป็นประสูดาบันไม่ได้หรือว่าจะเป็นพระเรียเจ้าไปได้ อย่างเลวที่สุดจิตต้องทรงอยู่ในปฐมฌานเป็นปกติและอย่างดีที่สุดจิตก็จะทรงอยู่ในฌานที่สี่เป็นปกติแต่ฌานที่สี่นี้ปกติไม่ได้ปกติก็หมายความถึงเวลาที่เราจะใช้แต่ยามปกติธรรมดาถ้าพูดเราคุยเราทำงานอย่างนี้จิตต,ต้องอยู่ในปฐมฌานเป็นปกติ เนยอารมณ์ปฐมพันชันเป็นยังไงอารมณ์เป็นปฐมพันชัก็คือว่าเมื่อกิจการงานอย่างใดอย่างหนึ่งเกิดขึ้นสําหรับเราอารมณ์นี้จะคุมอยู่ในอนุสติทั้งหกจุดตลอดเวลาเราจะไม่ลืมพระพุทธเจ้าเราจะไม่ลืมพระธรรมเราจะไม่ลืมพระสงฆ์เราจะไม่ลืมศีลเราจะไม่ลืมพระอริยานเราจะไม่ลืมนึกถึงความตาย นี่ถ้าทุกคนมีอารมณ์อย่างนี้มันจะมีบ้างไหมที่จะสร้างความเดือดร้อนให้เกิดกับบุคนอืน่นจะไปยุ่งหนังจริยาของบุคคลอืน่นจะไปยุ่งดนากายของบุคคลอืน่นจะไปติดน,น่นติงนี่ว่าคนนั้นไา้คนนี้เสียสีคนน้นเสียสีคนนี้มันจะมีไหม ถ้ามีการพนองตนแล้วมันจะมีไหมไม่มีสำหรับคนดีประเภทนี้ความจริงประโสดาบันไม่ได้มีอารมณ์สูงพิเศษอะไรเลยถ้าเราจะกล่าวกันว่าถ้าเป็นชาวบ้านก็เป็นชาวบ้านชั้นดีเท่านั้นถ้าเป็นพระก็เป็นพระชั้นเลวไม่ใช่พระชั้นดีพระโสดาบันนี่เป็นพระเริ่มตน้นเป็นพระเด็ก ถ้าเป็นพระก็เรียกพระชั้นเลวถ้าเป็นคราวาสก็เป็นคราวาสชั้นดีแต่ถ้าอารมณ์เเราสามลมปาศไปกว่าปะโสดาบันละถ้าเป็นพระก็เลยเป็นพระเดรชานานปัตถ้าครหวาสก็จัดว่าเป็นปุถุชนคนหนาแน่นไปในยกิเลสเป็นพารชนคนโง่ โง่เขาอะไรโง่เขาไม่คุมความดีไม่สร้างไห้หาความสุขให้เฉยๆตนทั้งนี้ก็เพราะว่าคนที่เข้าถึงประโสดาบันมีอารมณ์ความมีความสุขเป็นปกติไม่ถือมงคลตื่นข่าวคำว่าไม่ถือมงคลตื่นข่าวก็หมายความเขาเฮที่ไหนไปที่ไหนเขาเลอที่น่นดีไปที่น่นที่นี่ดีมาที่นี่คนที่สุดหาดีอะไรไม่ได้จับไม่ถูก มีอารมณ์ไม่แน่นอนมีคติไม่โง่อย่างนี้ไม่ใช่พระโสดาบันสำหรับพระโสดาบันนะ่ะอยู่ที่ไหนก็อยู่ที่นั่นที่ไหนไม่สําคัญคําสอนขององค์ไหนพระองค์ไหนอาจารย์องค์นั้นองค์ไหนไหนไม่สําคัญทั้งหมดถ้าตรงต่อคําสั่งสอนขององค์สมเด็จพระบรมสุคตพระโสดาบันยอมรับย่อมไม่ถือว่าอาจารย์เป็นสําคัญถือพระพุทธเจ้าเป็นสําคัญ ไม่ได้ใช่ไ,ไม่นั่งนับถือตัวบุคคลว่าพระองค์นั้นสอนดีพระอนี้สอนไม่ดีอาจารย์องค์นั้นสอนดีอาจารย์นี้สอนไม่ดีเขาไม่ถือตัวอาจารย์เป็นสําคัญเพราะท่าทนถือว่าเป็นศาสกยบุตรพุทธะจิรือฉะนั้นท่านที่ถึงพระสโสดาบันแล้วจึงยอมรับนับถือพระพุทธเจ้าว่าเป็นพระพุทธบิดาอย่างพน,นางสามาวดี เมื่อพระเจ้าเท็นบรมกษัตริย์เริ่มบาดเท้าเธอจะสรงขอเข้ามาเพราะการหลงผิดลงโทษพนางสามาวดีโดยไม่มีโทษแต่โทษไม่เกิดพระลูกศรไม่ทำอันตรายพนางพระเจ้าเทนก้มลงจะกราบขอเข้ามาพนางบอกขอเข้ามาไม่ได้ต้องไปขอเข้ามาต่อผิดได้ก็อมอมฉันนี่การผิด ได้พระอริยเจ้าต้องขอขอมาตรงพระพุทธเจ้านี้ท่านเรียกว่าขอก็ข,อข,อข,อขอมาตอวีดายก็เพราะถือว่าพระพุทธเจ้า,ปาเป็นพ่อจะนั่นขอท่านทั้งหลายการปฏิบัติแกรรมฐานจงอย่านำความเร็วเข้ามาไว้ในจิตพริบปรณทสาบ ว่าสำนักของเราตั้งมานานพอสมควรคนเก่าอยู่นานพอสมควรถ้ายังมีอารมณ์เลวอยู่เราก็จะคัดออกไปจะไม่เห็น,น,นหน้าเจะาบุคคลผุ่นใดทำความดีเพียงใดน,นั่นเป็นเรื่องของความดีแต่ความชั่วต้องเป็นเรื่องของความชั่ว ยาความชั่วเข้ามากู้ความดีเข้ามากู้ความชั่วอันนี้อาภัยให้ไม่ได้พระพ็ทธเจ้าก,ก็ปฏิบัติอย่างนั้นดังนั้นขอท่านทังหลายถ้าปรารถนาจะส่งความเป็นประสดาบันไว้แต่ความจริงประสดาบันนี้ใครปฏิบัติเกินสามเดือนไม่ได้ประสูดาบันนี้รู้สึกว่าจะเร็วเกินไปเพราะมันเป็นของไม่ยาก จะเร็วเกินกว่าที่คิดว่าจะมีความดีอยู่บ้างเพราะอะไรเพราะว่ามีความเคารพในพระพุทธเจ้าเคารพในพระธรรมเคารพในพระสงฆ์นึกถึงคุณความดีของท่านเป็นปกติอันนี้ไม่น่าจะมีกับพวกเราอยู่แล้วเป็นของธรรมาดาเลยการมีศีลบริสุทธิ์มันก็ควรจะมีอยู่แล้ว นึกถึงอุปนณิพนั์เป็นอารมณ์มันก็ควรจะมีได้เป็นของไม่ยากนึกถึงความตายเป็นอารมณ์มันก็ควรจะมีอยู่แล้วในการตายกิเลกก็ไม่มีความสําคัญตรงไหนยังมีความรักในเพศยังมีความอยากรวยยังมีความโกรธยังมีความหลงแต่ไม่ละเมิดศีลรักไปรักล่กขอเกเขตของศีล อยากรวยก็รวยด้วยความบริสุทธิ์หรือไม่คดโกงใครทำมาให้จริงตามปกติโกรธแต่เราไม่ประหัตประหารบุคคลอื่นหลงยังรักสวยรักงามแต่ไม่ลืมความตายนี่ไม่ของง,ง่ายๆอย่าปากพออเป็นของที่ไม่เกินวิสัยพอจะทำได้หวังว่าต่อน,นี้ไปท่านทั้งหลายคงจะไม่มีใครเลวมีแต่ความดี แล้วก็ทรงความดีทั้งหลายอย่างนี้ไว้ถ้าเป็นพระทรงความดีแค่นี้ผมยังถือว่าเลวเกินไปในฐานะที่คลองผ้าขาสาวพัดสำหรับบรรดาท่านพุทธบริษัทที่เป็นพระว่าก็ขอยกย่องว่าท่านทรงความนี้ได้จัดว่เป็นความดีแต่อจากนี้ไปขอทำอย่างายโปรดตั้งกายตรงดำรงจิตให้มัน กำหนดรูดลมให้ใจเข้าให้ใจออกใช้คำภาวนาและพิจารณาตามอัธยาศาัยจนกว่าจะได้ยินสัญญาณบอกหมดเวลา